สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสาจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ เห็นไหม ตอนเช้าเนาะ ตอนนี้เขาเริ่มจะเป็นน้ำแข็งแล้วนะ เกล็ดน้ำแข็งติดเต็มเลย เมื่อวานนี้สาก็ไปเอาของกลับบ้าน ย้ายของจากที่บ้านแม่เขาเนาะ นี่ค่ะ ยังขนของไม่เสร็จ ยังอยู่ในรถอันนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวสาก็จะมาให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงเนาะ เห็นไหมเนี่ย ดูต้นไม้ดิ เขาจะเป็นแบบนี้ ดูหญ้า เขาก็จะเป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวสาก็เอามาให้เพื่อนๆแบบสั้นๆก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ว่ามันเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวเดินไปตรงนี้นิดก็ได้ แป๊บนึง เห็นไหมปะ เห็นหญ้าไหม ค่ะ ไปก่อนนะคะ